ห้าประเภทนักแคสเกมที่เราเห็นได้ตาม YouTube ทั่วไป ประเภทที่หนึ่งเสียงดังไม่ได้
โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับรายการ Mister Hat Locker นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Atari ให้ดูนะ ว่ามันเป็นเกมที่สนุกขนาดไหนฮะ โอ้โห ดูนั่นสิครับ โอ้โห โอ้โห ดูมันเด้งไปเด้งมา โอ้ยเฮ้ยยายรับไม่ทัน
ประเภทที่สองโชว์ร็อกแต่ไม่ร็อกจริง ว้ายว้ายว้ายวันนี้ก็อยู่กับเกม Hello Kitty ว้ายว้ายแม่งโคตรร็อกเลยว้ายว้ายดูแม่ง โอ้โหโคตรมันว้ายว้ายประเภทที่สามเสียงทีวี
สวัสดีครับก็อยู่กับรายการ เอ บี เอ็ม ทู Gamer ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ
ประเภทที่สี่เสียงพัดลม
โอ้โห ดูสิครับ โอ้โห มันเพิ่มมาเป็นสามสี่ลูกแล้ว โอ้โห โอ้โห ดูมันสิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันจะโอ้โหเฮียอะไรนักหนา
ประเภทที่ห้าบ้านอยู่ใกล้ถนน
โอเคครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับรายการ เอ บี เอ็ม ทู Gamer เอา เอา เอากันเข้าไป ไอ้สัตว์